สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จากพี่เม่นจ๋าเจอแม่บ่อยหน่อยเนาะช่วงนี้นะ แม่หิวข้าวค่ะ ว่าจะงดกินข้าวเย็นแต่ทนไม่ไหวท้องร้องก็เลยไปเอามาม่าต้มยำไม่ใช่ค่ะ มาม่าเย็นตาโฟค่ะ มาแกะทานจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาม่าเย็นตาโฟจ้ะจ้าใส่มะเขือเทศค่ะเพื่อนๆจ๋ามาม่าเย็นตาโฟค่ะ แล้วก็ไปเอาน้ำพริกที่บ้านที่แม่ขายเองค่ะ น้ำพริก น้ำพริกพี่ญาคนลุมค่ะ น้ำพริกหนังไก่จ้ะเพื่อนๆจ๋ามาเทใส่ในมาม่ากระปุกใหม่เลยนะคะ น้ำพริกพี่ญาคนลุมจะทานกับมาม่าเย็นตาโฟค่ะ มาม่าเย็นตาโฟหนึ่งห่อค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศในตู้เย็นที่เหลือๆอยู่ ทานกับมาม่าเย็นตาโฟนะคะ หนังไก่ค่ะ น้ำพริกพี่ญาคนลุมหนังไก่กรอบเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ของแม่ขายเองค่ะ แล้วก็ทานด้วย นี่จ้า เปิดกันใหม่ โอ้โห หอม กลิ่นหอมมาก เพิ่งไปเอามาใหม่ค่ะ มีมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะจ๊ะ นี่มะม่วงหิมพานต์จ้ะ หนังไก่ ใส่ไปเลยจ้ะ อืม ไม่กล้าใช้ช้อนเดี๋ยวมันบูด อืม อืม อร่อย น้ำพริกพี่ญาคนลุมค่ะเพื่อนๆจ๋า น้ำพริกหนังไก่อะ อืม แค่นี้พอ ทานกับมาม่าเย็นตาโฟจ้ะเพื่อนๆจ๋า ตอนสามทุ่มกว่าๆมาม่าเย็นตาโฟทานกับน้ำพริกหนังไก่ร้านพี่ญาคนลุมจ้า แม่หิวข้าวค่ะ ตอนแรกแม่ว่าจะไม่ทาน ไม่ไหว ตะบะแตก มะเขือเทศค่ะ อืม อร่อย แม่ทานมาม่าเย็นตาโฟค่ะเพื่อนๆ ข้าวมื้อเย็นแม่ไม่ได้ทาน ตอนแรกแม่จะงด ทีนี้หิวทนไม่ไหว ทานกับน้ำพริกหนังไก่ร้านพี่ยาค่ะ กลัวไม่อิ่มก็หาอะไรมาใส่ วันนี้แม่มีงานทั้งวันเลยเหนื่อย ตั้งแต่ตีสี่ยังไม่ได้นอน อื้อหือ อร่อย เย็นตาโฟค่ะ อืม ใครยังไม่ทานมีมาม่าอะไรก็มาต้มทานกันได้นะคะ มีอะไรก็หาใส่ให้เราอิ่มเพื่อนๆอย่าไปอด เดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะค่ะ ชื่นใจ ร้อนๆ มาม่าเย็นตาโฟจ้ะ แม่จ๋าแม่ซื้อมาห่อละเจ็ดบาท ใส่น้ำพริกกากหมู อ่า น้ำพริก อุ้ยวันนี้พูดรัวเลย น้ำพริกหนังไก่พี่ญาคนลุมจ้ะ พูดผิดพูดถูกทั้งวัน กินยาไปแล้วเบลอไปหมดแก้แพ้ อืม อร่อย ใส่มะเขือเทศหวานหวาน มะเขือเทศลูกเล็กหวานมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า อร่อย อร่อยมาก พวกมาม่ารสชาติเขาจัดจ้านอยู่แล้ว รู้จัก มาม่า กินกับน้ำพริกหนังไก่จ้ะ อืม อร่อย ฉ่ำๆ ของพี่ยาค่ะ อืม อร่อย อืม อร่อย กินไม่พูดไม่จาหิว หิวเพื่อนๆแม่หิว แม่ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ทานมาม่าเย็นตาโฟจ้ะ กับน้ำพริกหนังไก่ร้านพี่ยา แซ่บ อืม อร่อย แซ่บ หิวหิวเงี้ยเพื่อนๆหามาทานเถอะอย่าปล่อยให้ท้องร้อง นอนไม่หลับ น้ำพริกหนังไก่กรอบ อืม ฉ่ำ อืมอร่อย กินกับเย็นตาโฟ อือหือ เนี่ย เย็นตาโฟกินคู่กับน้ำพริกหนังไก่ร้านพี่ยาอร่อย แซ่บ เมนูจับคู่ ไม่มีของกิน จับคู่เมนูเอา บางทีเราหิวกระทันหันเพื่อนๆ ซื้อติดไว้ อร่อย อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่กดแล้วแม่ไปแช่ตู้เย็นไว้ แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะคะ แม่แหม่มพูดจาผิดถูกไปขอโทษด้วยนะคะ ขอให้ดูคลิปแม่กันเยอะๆ อยู่ๆด้วยกันกับแม่ไปนานๆนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนในโลกใบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่หิว